สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ เอส เค เอส จากเวทีมวย สยามอ้อมน้อยประจำวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นแสงทองน้อยแสงทองคายแคทพบกับธนาเพชรน้ำทิพย์บังมัดคลองตัน พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นนิลพระเบรกคอมแพคพบกับทางด้านก้องเมืองไทยส.พงษ์อมรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นเพลิงพระเบรกคอมแพคพบกับทางด้านยอดศิลป์ รถสวยจ่าเจ็ดสายพริ้วนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์และเพียงรายการวันนี้ ก็จะเป็นทางด้านศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อหลงต้งหรือ ลูกเจ้าพ่อหลงต้มหรือเจ้าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรดีชาเดิมนะครับพบกับทางด้านลูกช้างเพชรสมนึก พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับนี่คือคู่มวยในวันนี้ แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอท พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ทำไมผมถึงแนะนำนะครับที่ตรงนี้ ก็จะมีราคาเรทเปิดของวันช่วงสองวันสามวันนะครับโดยเฉพาะช่องเจ็ดสีช่องสามออมน้อย ซึ่งเป็นรายการที่แฟนคลับ แฟนมวยนิยมชมชอบกันอยู่นะครับแล้วก็รายการศึกมวยวันเนี่ย เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์เลยนะครับเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้ นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีนะครับ เรทไหลต่อราคาไหลรองไปทางไหนเราจะรู้เจนด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้และที่สำคัญที่ตรงนี้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราออกตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แอปพลิเคชันสองสี่ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นแสงทองน้อยแสงทองคาแคทตัวนี้นอกได้ในดี ฉลาดรวดเร็ว ส่วนคู่โชคคือเพชรน้ำทิพย์ใกล้เคียงกัน เพชรน้ำทิพย์นี่หนักแรงทุกลูกซ้อมอยู่ที่อุบลนะครับหนักแรงความมั่นคงดีคู่นี้ไม่ห่างแต่ผมก็ยังชอบไปที่เพชรน้ำทิพย์บังมัดของตันเข้าเล่นออกตัวบังทุนนะครับ คู่ที่สองนินพระเบกคอมแพคซ้อมอยู่พลันชัย เจอก้องเมืองไทยสบงอมรก้องเมืองไทยนี่สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บคู่นี้ผมชอบที่ก้องเมืองไทยสบงอมรนะครับปลายปลายเอาอยู่ คู่ที่สามครับเพิงพระเบกคอมแพคครับยอดศิลป์รถสวยใจเจ็ดสายผิวนะครับ เจ้าเพลิงนี่หนักแรงทุกลูกนะครับเตะขาต่อยหมัดรุนแรง เจ้ายอดศิลปะนี่ศอกคมกริบเข่าในเหนียวหนึบคู่นี้ผมชอบที่เพลิงพระเบกคอมแพค หน้าเสือดีอาวุธแข็งแข็งแข็งแรงน่าติดตามครับและปิดท้ายรายการด้วยศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะศักดิ์เล็กลูกเฉพาะลงต้งประเภทเขาเกมหนักแรงทุกลูกช่วงหลังกลับมาเนี่ย ร่างกายดูดีนะครับดีกว่าลูกช้างเพชรสมนึกตัวนี้ซ้ายหนักแรงจากเสรภูมิร้อยเอ็ด หนักแรงทุกลูกแต่ว่าความมั่นคงความไม่ใจตัวนี้น้อยนะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่เพชรน้ำทิพย์บังมัดคลองตันเข้าเล่นบกทัวบังทุน คู่ที่สองชอบไปที่ก้องเมืองไทยสบงอมร สูงยาวเข่าแหลมน่าจะเอาตัวรอดได้ท้ายๆคู่ที่สามชอบไปที่เพลิงพระเบรกคอมแบกหรือเจ้าเพิงพระดันชัยความมั่นคงดีกว่า หน้าเสือดีกว่าน่าจะเปลี่ยนเข้าไปท้ายๆและคู่เอกรายการวันนี้ชอบไปที่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มั่นคงกว่ากระดูกดีช่วงหลังกลับมาร่างกายเริ่มดีน่าจะเบียดผ่านท้ายๆขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ